ได้กินน้ำอร่อยแล้ว ลูกชายลูกชาย ยิ่งโตยิ่งหน้ามึนนะครับผม
อืม
ลูกชาย
โตขึ้นนิสัยก็เปลี่ยนนะคะ ช้างเหมือนเหมือนคนเหมือนเด็ก
นิสัยเปลี่ยน ครับ ช้างตัวผู้นะครับต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช้างพลายช้างสีดอนะครับผม
รีบเหมือนกันนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ถึงเวลาแล้วค่ะ ควาญรักก็มารับ สีดอขุนเงินนะคะ รับเข้าไปอยู่ที่หลักประจำเหมือนเดิมค่ะ
เฮ้ยนอนลงนอนลงแยบลงนอน นอนลง นอนลงนะ
วันนี้มาผูกที่ใหม่นะคะ
นอน นอนลงแจบลง
ผูกให้กิน
นอน
ฟางข้าวแล้วก็ลูกข้าวนะคะ
นอนลงนอนลง นอนลง
เป็นนาของญาติๆกันนะคะ
นอนลง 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 ยอมลีลาครับบอกนอนตรงนี้ไปนู่นนะครับนอนลง
อือ
นอนลง อ่ะรับรับรับมัวมัวเอ้ยเอ้ย อ่ะทำอะไรแบบนั้นน่ะ เอ้ยเอ้ยนอนลง นอนลงดีดี นอนลงดีดี นอนลงหลับลงเร็วหลับลงบึ้ม หลับลงเร็ว หลับลงหลับลงเออหลับลง
อ่ <laughs>
หลับลง หลับลง มัว ดูนะครับ ลีลามากๆนะครับรูปหล่อของเรา เออลงลงลงอืดปึ้ม เอานอนลงแล้วหลับลง โอ
อ่ะเอ้า
ยจอบลีลาครับ
กว่าจะนอนได้นะคะ
จอบลีลาครับผม
โชว์หล่อหน่อยนะคะขอโชว์หล่อหน่อย
หลับลงหลับลง หลับลง บึ้ม หลับลงเร็ว โอ้ยหลับลง เล่นอย่างกับเด็กเลยนะครับผม เอานอนลงนอนลงเร็วปัดฝุ่นเอ้
เออ
ยบึ้ม
<laughs> ปัดฝุ่นออกก่อนนะคะ
เอา วันนี้รู้สึกจะคึกนะครับ ดูแล้ว เกตดูแล้วนะครับ
อากาศเย็นเลยหรือเปล่าคะคะละ
อากาศเย็นครับเริ่มเย็นครับ โอ้ยมีตดอีกนะครับผมดูดูขาเขาครับ
<laughs>
ฮันแน่ฮันแน่ เวลานอนนะไม่อยากลุกนะครับ เวลา ให้นอนไม่อยากนอนนะครับผม ไอ้ยอไอ้ยอเป็นจ้า จ้าโอ้ มีอะไรติดด้วยครับ นี่ เอามานี่คานมาแล้วคานมาได้ไหม เอาคานเป็นไหมเอาคานมามามา มาคานโอ้ยไม่เป็นครับไม่เป็นไปกินน้ำไป ไป กินน้ำไปลูกไปมา มาเลย น้ำไป มา กินน้ำทะเลนะครับผมวันนี้มานี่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  มานี่คุณเร็วมานี่ ไปหาหญ้านะครับ
ไปหาหญ้าก่อน
มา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  มาคุณเร็ว ห่วงกินหญ้ามากนะครับ มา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  มานี่เร็ว มาเร็วมา มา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 ครับเร็ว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 มา มามามา มามามา มามา มาเร็ว มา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  มา มา มามา น้ำทะเลครับผมถึงแล้วนะครับ
อืม นี่นะคะ เห็นควาญรักบอกว่าน้ำสวยมาก สวยจริงๆค่ะ
น้ำใสมากนะครับ
น้ำใสมากเลยค่ะ
มามา มา
น้ำเป็นสีฟ้าเลยนะคะ
น้ำใสมากนะครับเงินได้กินน้ำใสๆแล้วครับวันนี้ นี่ เป็นสระของ อ่าคนบ้านเดียวกันนะครับผม ตรงนี้นะครับ สงสัยขุดใหม่นะครับ ตอนแรกก็เพิ่งมาเจอนะครับ จะให้กินเฉยๆนะครับ ไม่ให้อาบนะครับ เพราะว่าน้ำสวยมาก เดี๋ยวไปอาบน้ำใส่ยางเอานะครับผม
ค่ะ
คือกินหญ้าแล้วเคี้ยวนะครับ เคี้ยวอยู่ไม่กินน้ำนะครับผม
เที่ยวอยู่ <chuckles>
นั่นแน่ ได้กินน้ำอร่อยแล้ว ลูกชายลูกชาย ยิ่งโตยิ่งหน้ามึนนะครับผม
อืม
ลูกชาย
โตขึ้นนิสัยก็เปลี่ยนนะคะ ช้าง เหมือนเหมือนคน
นิสัยเปลี่ยน
เหมือนเด็ก
ครับ ช้างตัวผู้นะครับต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช้างพายช้างสีโดนะครับผม เป็นธรรมดานะครับเห็นว่าควานรักเอ่อเล่นหยอกก็ก็มีการระมัดระวังเหมือนกันนะครับผม ช้างตัวผู้จะมีนิสัยส่วนตัวนะครับ รักควาน นะครับ ตอนเด็กๆนะครับแต่ตอนโตมาไม่รู้นะครับผม
อืม
เอาตักเร็ว อ่ะ กินเอาเลยลูกเร็ว เวลาเอาขุนเงินออกมากินน้ำตรงนี้นี่กินเยอะมากนะครับ ตอนเช้า ให้กินปลาปลาไม่กินนะครับมากินที่สระ
เขาเขาเลือก <laughs> เลือกน้ำ
ใช่ครับ ชอบแบบธรรมชาตินะครับขุนเงินไม่ชอบแบบปรุงแต่งนะครับผม เนี่ย
นี่ค่ะ
ไปแล้วครับ
สวยมาก
ไปแล้ว กินใบไผ่ต่อนะครับ มีหลายอย่างนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นี่ ได้กินหญ้ากินตอฟางกินหญ้าตามคะนานะครับแล้วก็ มีกอไผ่ ให้ชิมอีกนะครับ นี่ใช้เท้านะครับสัญชาตญาณจริงๆนะครับผมช้าง ไปกลับบ้านไป คุณไป กลับบ้านเราไป ค่ำแล้วเร็ว ไป จุดไฟจุดยากันยุงให้นะครับ เร็วไป คุณ มาเร็วเร็วไป ไปเร็ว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 กลับบ้านเร็วไป มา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 เร็ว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  เดี๋ยวเราจะลองให้คุณอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวให้ให้กล้องไปรออยู่นู่นเลยนะครับ ผมจะเดินไปแล้วขุนเงินจะตามไหมนะครับเดี๋ยวเรามาลองใจขุนเงินนะครับว่าขุนเงินจะมาหรือเปล่านะครับ ลองใจขุนเงินดูนะครับ
น้องขุนอยู่นู่นนะคะควานรักก็จะเดินกลับก่อนเลยนะคะ ยังยืนยืนอยู่ที่เดิมนะคะยังไม่มานะคะ
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อกลับบ้านแล้วเด้อคุณ ไปแล้วเด้อ
กินอย่างอร่อยเลยค่ะไม่สนใจพ่อเลยค่ะ
เดี๋ยวรอดูครับรอดู คุณเงินมา ไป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 กลับบ้านไป มา เร็วเร็วกลับบ้านเร็วคุณ มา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 เร็ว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  คุณเงินไป ไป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  ไปเร็ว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 กลับบ้านเร็ว กูขับแล้วขับแล้วเร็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 ว เร็ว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  ไปเร็ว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  บ้านเร็ว ไปเร็วเร็วเร็ว
อืม เดินตามพ่อไปแล้วค่ะ รีบเหมือนกันนะคะ กินไม่ได้นะรักตรงนี้
มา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 
ถ้านาที่เขาเอาไม้ปักไว้แล้วก็มีถุงพลาสติกนะคะ ก็คือว่าเขาจองจองฟางไว้แล้วนะคะ เราจะไปเอาไม่ได้นะคะ เจ้าของนาเขาปักเป็นสัญลักษณ์นะคะ นี่นะคะ ปักเป็นสัญลักษณ์ว่า เดี๋ยวใครจะมาเอาฟางของเขานะคะ ก็คือเป็นการจองไว้แล้ว วันนี้ผูกใกล้ๆบ้าน ก็เดินไม่ไกลนะคะ
มา นอนลง
ก็
แยบลง นอนลงเร็ว นอนลง นอนลง กินหญ้านะครับ เดี๋ยวมาดูขุนเงินมีความสามารถหลายอย่างนะครับเดี๋ยวดูผมจะลองขึ้น ด้านหลังนะครับ ตรง ตรงขาตรงขา ตรง
ขึ้นได้ไหม <laughs>
สูงสูง
ขึ้นข้างหลังนะคะ
เป็นไรไหมครับ
เดี๋ยวแทควานรักพาน้องขุนไปที่หลังนอนนะคะ
ไป ไปคุณไป
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ มีอยู่สองช่องนะคะ ช่องสีดอขุนเงิน แล้วก็อีกหนึ่งช่อง ช่องช้างวัฒนธรรมสีดอขุนเงินค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ